สวัสดีค่ะ ท่านผู้เล่นโยคะ วันนี้มาเล่นท่า supta virasana หรือว่าท่า Reclined Hero ชื่อภาษาไทยนะคะ นี่ครูแปลเองไม่ทราบว่าที่เมืองไทยเนี่ยเรียกท่านี้ว่าอะไรนะคะ ขอเรียกท่านี้ว่า ท่าเอนกายของท่านผู้กล้า <laughs> Sounds perfect, I love it. เดี๋ยวครูเล่นท่าให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำ variation คือการเล่นท่า ในระดับต่างๆเนี่ย ให้ท่านผู้ฝึกได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ที่เหมาะสมกับร่างกายตัวเอง โอเค ประมาณนั้นนะคะ ถ้า <laughs> ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษ ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษ recline เนี่ยคือการ เอนกายลงนะคะ hero ท่านี้เนี่ย เป็นท่าที่ดีอีกแล้ว เหมาะสำหรับในการยืด กล้ามเนื้อตัวด้านหน้านะคะ ตัว flexor กล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อ core แล้วก็กล้ามเนื้อขาด้านหน้า เหมาะสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราจะอยู่ในท่าที่อยู่ท่าตรงกันข้ามเนี่ย มาก ชั่วโมงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องหลังเรื่องคอเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลย การสร้างความสม่ำเสมอของการยืดหยุ่นและก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างเนี่ย ถ้ามีความสม่ำเสมอกันปุ๊บเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะเจ็บตัวน้อยลง นะคะ กีฬาต่างๆส่วนมากแล้วเนี่ย จะ เหมือนกันคือ ทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในท่าที่ flexion คืองอตัวไปด้านหน้าเยอะนะคะ วิ่งปั่นจักรยาน ปีนเขา ยกของ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านี้สำคัญมาก ท่านี้นะคะไม่เหมาะสำหรับท่านที่มีความ ตึงของตัว flexion มาก มากๆนะคะ เพราะว่า ลงท่าปุ๊บเนี่ยจะยากมาก จะรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยตึงมาก พอดึงตึงปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าเข่าเนี่ยไม่ปลอดภัย อาจจะมีความรู้สึกไปจนถึงข้อเท้าด้วย ถ้าท่านผู้ฝึกลองลงท่าปุ๊บแล้ว มีความรู้สึกว่าความ คือท่าเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะยืดกล้ามเนื้อได้เลยนะคะ ไปดูลิงก์ด้านล่าง เพราะว่าครูแนะนำการยืดกล้ามเนื้อขาด้านหน้า แล้วก็ช่วงตัวด้านหน้าเนี่ยท่าอื่นๆ ที่ครูคิดว่าจะเหมาะสมกว่าสำหรับท่านผู้ฝึกที่มีความตึงมาก โอเค การเล่นท่านี้นะคะ คือท่านผู้ฝึกเนี่ยจะต้อง คือเลื่อนขาด้านหลังเนี่ย ออกจากกันเล็กน้อย เพราะว่าตัวสะโพกนี่จะต้องนั่ง ระหว่าง ขา ถูกไหมคะ แล้วตัวเข่าด้านหน้าเนี่ยครูอยากจะให้ท่านผู้ฝึกเนี่ย ให้อยู่ในระดับเดียวกับสะโพก โอเค เสร็จแล้ว ปุ๊บ ด้าน What is that the top of your feet คือด้านหน้าของเท้านะคะ แล้วก็กดลงพื้น เปิดขาด้านล่างนี่ออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็กางนิ้วเท้า แล้วก็กดนิ้วเท้าไว้ที่พื้น หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนตัวกล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ย ตัว calf muscle เนี่ยออกไปด้านข้างนิดนึง แล้วก็นั่งดู ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเอาท้องติดพื้นได้ไหม เอาท้อง เอาตัวก้นเนี่ยนะคะ ติดพื้นได้หรือเปล่า ถ้า นั่งท่านี้แล้วท่านผู้ฝึกมีความรู้สึกว่าโอ้ ตึงมากเลยช่วงขาด้านหน้าเนี่ย สามารถที่จะเล่นอย่างอื่นได้ไหม ท่านผู้ฝึกถ้ามีบล็อกหรือว่ามีอะไรที่สามารถนั่งบนได้นะคะ ท่านผู้ฝึกเนี่ยลอง นั่งดู โอเค แต่ครูอยากให้จับความรู้สึกตัวนี้ก่อนนะคะ คือขาด้านหน้า จับว่าตัวเองเนี่ย มีความยืดของกล้ามเนื้อตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้านั่งปุ๊บแล้วไม่มีความยืดเนี่ย ไปเล่นท่าอื่นๆที่ครูจะลิงก์ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้เนี่ย ให้ดูจะมีประโยชน์มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้านั่งปุ๊บไม่มีการยืดกล้ามเนื้อเนี่ย ไม่ทราบว่าจะนั่งไปทำไม ยะ โอเค นิ้วกลางตลอดนะคะ ด้านข้างของสะโพกกับด้านนิ้วโป้งเนี่ยนะคะของเท้าเนี่ยควรที่จะติดกัน รู้สึกว่าติดกันอย่างไม่มีความพยายามมากนักนะคะ คืออย่าเอาเท้านี้ไปอยู่ใต้สะโพก แล้วก็ไม่เปิดออกจากตัวสะโพกมากนัก ให้อยู่แบบว่า snuggle ติดกันแล้วก็รู้สึกว่า นั่งแล้วสบาย <laughs> สบาย <laughs> อ่ะ แค่นี้นะคะ บางท่านเนี่ย ก็ยืดแล้ว นะคะ แล้วก็จับลมหายใจ จากนั้นนะคะ ก็แค่เลื่อนตัวเนี่ย จากนั่งเป็นตัวหลังตรงเนี่ย เราก็จะเลื่อนตัวช้าๆเนี่ยไปติดพื้น ครูอยากจะบอกว่าไม่ว่าตัวเนี่ยเลื่อนจากณที่นี้นะคะ แล้วก็ลงไปติดพื้นเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนเนี่ย ท่านผู้ฝึกทราบไว้เลยนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยคือกล้ามเนื้อขาด้านหน้าเนี่ย แล้วก็กล้ามเนื้อ flexor เนี่ย เริ่มที่จะยืดแล้ว ก็ เอนกายไปอยู่ในระดับที่ ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ รับความ stretch คือรับความยืดของกล้ามเนื้อได้ แล้วก็สามารถหายใจได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ สมมุติว่า ครูสามารถที่จะลงได้อีกเนี่ย ครูก็จะเลื่อนมือไปด้านหลังละ แล้วก็เริ่มที่จะเอนกายไปด้านหลัง นิ้วเท้านี่ยังแข็งแรงอยู่นะคะอาจจะหยุดณตรงนี้แล้วก็หายใจก่อน ท้องเก็บ ribs ซี่โครงอะนะคะ ดันไปด้านหลังแล้วก็ กอดเข้าหากัน ตัวเข่าเนี่ยคือจะยืดออกไปตรงไปด้านหน้า ของเสื่อนะคะ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งเราก็ค่อยๆลงพื้น มาอยู่ตรง ข้อศอกก่อนก็ได้ ถ้าตัวเริ่มที่จะขนานกับพื้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียน ปรับนิดนึงเนี่ยคือตัวสะโพก ยกตัวสะโพกขึ้นนิดนึง ดึงท้องเข้า เห็นปะคะ แล้วก็ตัวก้นกบของครูเนี่ย ก็จะ point ชี้ไปที่นิ้ว <laughs> ชี้ไปที่เข่า แล้วเราก็เก็บอาการนั้นไว้นะคะ แล้วก็เอาตัวสะโพกนี่กลับลงมาที่พื้น อาการ ที่ทำเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เดี๋ยวครูขอ ซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวบล็อกเนี่ยช่วยพยุงตัวไว้ ยกสะโพก ดึงท้องเข้าก้นกบชี้ไปที่ ตัวเข่า แล้วก็ตัวลง ครูอยากจะให้ท่านผู้ฝึกนี้สังเกตว่าตัวครูเนี่ยสามารถที่จะ elongate คือยืดได้มากขึ้น ตรงนั้นเนี่ยสำคัญมากนะคะท่านผู้ฝึก เพราะว่าท่านผู้ฝึกเนี่ยไม่ควรที่จะให้ตัวเนี่ย collapse คือควรที่จะยืดอยู่ตลอดเวลา โอเค ถ้าท่านผู้ฝึกมีบล็อกเนี่ยดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวครูขอ เอาตัวบล็อกอีกอันนึงมาช่วย เพราะว่าตัวบล็อกเนี่ย สามารถที่จะใช้ไปในการรับน้ำหนัก ตัวของท่านผู้ฝึก แล้วความสูงของบล็อกเนี่ยก็มี อะไรมีความสูงที่แตกต่างกันอยู่ประมาณ 3 ระดับนะคะ คือถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาตัวติดพื้นได้ ในวันนี้นะอาทิตย์นี้นะเดือนนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะค่อยๆเอาตัวติดพื้น โดยใช้ตัวบล็อกเนี่ย เอาพื้นขึ้นมาสูง นิดหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนความสูงของตัว บล็อกไปเรื่อยๆ จนนะวันหนึ่งเนี่ยตัวเนี่ยสามารถที่จะติดพื้นได้โอเค เดี๋ยวครูจะเอาตัวบล็อกเนี่ย2อันนี้นะคะ ขนานกัน เพราะว่าศีรษะเนี่ยจะได้มีที่พักด้วย แล้วก็มานั่ง ทำท่า ที่จัดไว้แล้วนะคะ นิ้วเท้าติดพื้นนะคะ ยืดกล้ามเนื้อเนี่ยพลังเนี่ยออกไปตรงเข่า ดึงท้องเข้าแล้วก็ค่อยๆดึงตัวลงโอเค ตัวบล็อกอันแรกเนี่ยนะคะ ควรที่จะ ขึ้นสูงนิดนึง จัดได้นะคะท่านผู้ฝึกจัดตามความรู้สึกของตัวเองเนี่ยจัดได้ ขอเลื่อนนิดนึง รู้สึกว่าตัวเอง ตกกล้อง โอเค It's a little bit too อยู่ติด ตัวกระดูกหลังมากไปนะคะ จะรู้สึกไม่สบาย ให้ตัวบล็อกอันแรกเนี่ยขึ้นสูงนิดนึงนะคะ ก็ จับความรู้สึกตัวนี้เนี่ยจับความรู้สึกน่าจะง่ายนิดนึง Right there เนี่ย พอลงต่ำได้มากแล้วใช่ไหม ยกก้นขึ้น ดึงท้องเข้า ก้นกบยืดเนี่ยไปที่หัวเข่า แล้วก็เราก็ตัวลง Right here. Breathe. สำหรับครูเนี่ยนะคะ บล็อกอันนี้เนี่ยสูงไป แต่สำหรับท่านผู้ฝึกบางท่านเนี่ย ท่านผู้ฝึกจะรู้สึกว่า ได้ยืดแล้ว ก็หายใจ เต็มสัก3ลมหายใจ 5ลมหายใจ 7ลมหายใจนะคะ อย่าฝืนกล้ามเนื้อมากจนเกินไปนะคะ ถ้าอยู่บนบล็อกเนี่ยแขนเนี่ย กางออกได้ นะคะ ไม่มีพลังตรงแขน แต่นิ้วเท้ากับเท้าเนี่ยยัง คือกางแล้วก็กดลงพื้นอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่เกร็งมากจนเกินไปเหมือนกันนะคะ พอจะออกมาจากท่าปุ๊บเนี่ยก็ เอาข้อศอกเนี่ยหรือแขนด้านล่างเนี่ยดันลงพื้นใช่ไหม แล้วก็ดันหน้าอกขึ้น ยืดหน้าอกขึ้นฟ้าไปเรื่อยๆนะคะ จนตัวเนี่ยมานั่งตั้งตรงปุ๊บ เสร็จแล้วก็ค่อยๆออกมาจากท่า อย่างปลอดภัย โอเค เดี๋ยวครูจะลงท่าเต็มให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เปลี่ยนมุม เข่าขนานกับสะโพกนะคะ เปิดขาด้านล่างออกนิดนึงกางนิ้วเท้า แล้วก็นั่ง ไปอยู่ระหว่างเท้าเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าโอเคไม่ติดมากจนเกินไป แล้วก็ไม่กว้างมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็หายใจจับลมหายใจ แล้วก็ค่อยๆเอนกายลงไปติดพื้นนะคะ มาอยู่ที่ข้อศอกก่อนก็ได้ หรือว่าสามารถที่จะลงได้มากขึ้นปุ๊บเนี่ยก็ลงไปเรื่อยๆ พอคุณลงระดับข้อศอกปุ๊บคุณก็ยก สะโพกขึ้นนิดนึงดึงท้องเข้าแล้วก็ยืดตัว นี่นะคะ ออกไปทางสองข้างคือไปที่เข่าแล้วก็ออกศีรษะ เนี่ยตัวเนี่ยยืด เก็บท้อง ซี่โครงนี่นะคะ กอดเข้าหากัน จะรู้สึกว่าตัวหลังด้านล่างเนี่ยพยายามที่จะเลื่อนไปที่พื้นนะคะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องกด ตัวกล้ามเนื้อท้องมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าดันมากปุ๊บเนี่ยเข่าเนี่ยจะรู้สึกเจ็บ แต่ท่านผู้ฝึกเนี่ยไม่ควรที่จะให้ หลังเนี่ยแอน เป็นพิเศษเหมือนกันนะคะ คือต้องใช้กล้ามเนื้อท้องนิดนึง นะคะ แล้วก็จับความสม่ำเสมอคือ balance ระหว่าง การแอนแล้วก็การคุ้มของหลัง แล้วก็จับเนี่ยจะยืดตั้งแต่เข่านี่นะขึ้นมาเลยค่ะ ผ่านตัวเนี่ยตัวตรง what is that เวลาท่านผู้ฝึกใส่กางเกงนะคะ ตรงขอบกางเกงเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะยืดมากเลยท่านผู้ฝึกจะรู้สึกได้ แขนก็กางได้นะคะ หรือว่าจะจับข้อศอกปุ๊บเนี่ย แล้วก็เอาวางลงพื้น ข้างศีรษะ หายใจเข้าอย่างสม่ำเสมอ หายใจออกปุ๊บเนี่ย ก็ดึงท้องเข้าเล็กน้อยนะคะ ดึง โครงกระดูกซี่โครงเนี่ยเข้าหากัน เนี่ย หายใจ3ลมหายใจเต็ม5ลมหายใจ7ลมหายใจเต็มนะคะ จับความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อ เนี่ยสู้ได้ไหวไหม ออกจากท่านะคะ มีสติให้มาก เนี่ยข้อศอกติดพื้นเนี่ยขา มือเนี่ยจับขาไว้นะคะ แล้วก็ดันข้อศอกไปที่พื้นเนี่ยเพื่อจะยกตัวขึ้น แล้วก็ให้หน้าอกเนี่ย เป็นตัวดัน ขึ้นก่อนนะคะ คือเราต้องการให้หน้าอกเนี่ยเป็นตัวดึง ทั้งหลังเนี่ยออกจากท่า ปุ๊บ ก็ดันลงมือไปที่พื้นเนี่ย มายืนบนเข่าก่อน นะคะ ช้าๆ แล้วก็ออกจากท่ามา โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ท่านี้เนี่ยสามารถที่จะเล่นให้ยากกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวครูจะทำวิดีโออีกตัวหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะเอาความยากของท่าเนี่ย มานำเสนอ รู้สึกว่าวิดีโอเนี่ยมันเริ่มจะยาวแล้ว ขอแค่นี้ก่อน ฝึกดีๆนะคะท่านผู้ฝึก แล้วก็ดูลิงก์ด้านล่างสำหรับท่านผู้ฝึกที่มีความตึงมากและท่านี้เนี่ยไม่เหมาะสำหรับท่านผู้ฝึกณตอนนี้นะคะ ยืดตัวด้านหน้าเนี่ยกล้ามเนื้อต่างๆด้านหน้านี่ให้มากก่อนแล้วลองมาทำท่า เอนกายของท่านผู้กล้าเนี่ย วันอื่นๆมาดูว่าทำได้ไหมพอทำไม่ได้ปุ๊บก็ไม่ต้องทำทำท่าอื่นไปก่อนนะคะณวันหนึ่งเนี่ย พอกล้ามเนื้อ ด้านหน้าเนี่ยสามารถยืดได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะท่านี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าทำได้ง่ายขึ้น เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ